สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสมศิลป์ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ให้นักเรียนเข้าไปดูในคลิปวิดีโอนี้ แล้วฝึกปฏิบัติตามนะครับ นักเรียนทุกคน
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสมศรีนี้แล้วนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับวันนี้ครูสมศรีนะครับจะพานักเรียนนะครับมาปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับแต่ก่อนที่จะเรียนเดี๋ยวครูสมศรีขออนุญาตวอร์มร่างกายก่อนนะครับเพื่อลดการบาดเจ็บนะครับเดี๋ยววอร์มร่างกายครับ วอร์มร่างกายครับจะได้ไม่เจ็บ เรียนด้วยนะครับ ก่อนที่จะอัดคลิปนะต้องเรียนต้อง ครับวอร์มเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาเรียนกันครับ ครับนักเรียนเราอบอุ่นร่างกายเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับวันนี้นะครูสมศิลป์นะครับจะพานักเรียนนะครับ ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้น นะครับมันมีอยู่สามอันด้วยกันครับการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นหนึ่งคือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ สองการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ นะครับเคลื่อนที่สามการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์อาจจะมีลูกบอล มีอะไรประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เราเรียนแค่หนึ่งท่าพอคือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ เรามาดูครับว่าการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่แบบครูสมศิลป์เราจะเรียนอะไร เอานะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆนักเรียนยืน ประมาณนี้นะครับช่วงไหล่ขาตึงยืนให้สง่า ท่าที่หนึ่งคือการแกว่งแขนดูนะครับให้นักเรียนยกมือขึ้นมาข้างหน้ากำกำปั้นหลวมๆท่าที่หนึ่งนะครับ นะครับช้าๆนะครับดูนะครับแล้วปล่อยแขนไป ปึ๊บ หนึ่งแล้วขึ้นมานับหนึ่งตรงนี้เอาใหม่นะครับยืนให้สบายสบาย กำกำปั้นหลวมๆปล่อยแขนไปครับปล่อยแขนไปแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บนับหนึ่งเอาใหม่นะครับพร้อม หนึ่ง สอง สามกำปั้นระดับไหล่ครับช่วงไหล่นะไม่ต้องสูงมากไม่ต้องต่ำมากแค่นี้นะครับ ระดับไหล่เรานะครับ เอาใหม่นะครับสองแล้วนะ สาม สี่ช้าๆนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่ครับง่ายๆนะครับเรามาดูด้านข้างกันนะ เหมือนเดิม ยืนให้สง่าผ่าเผยครับไม่ต้องชิดมากขาไม่ต้องชิดไม่ต้องทางเอาพอดีพอดีช่วงไหล่นะครับดูครับ เอามาปั้นหลวมๆเอานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครูเชื่อนักเรียนทำได้ง่ายๆแต่ทำมาแค่สิบนะครับสิบครั้งพอท่าที่หนึ่งนะง่ายๆปึ๊บ ปึ๊บมาถึงปึ๊บยืนให้ชิดๆครับซ้อมก่อนฝึกก่อนแล้วค่อยมาอัด คลิปอัดวิดีโอนะครับแล้วก็ส่งครูสมศิลป์ ท่าที่สองครับพร้อมยังพร้อมนะครับมาท่าที่สองครับ ท่าที่หนึ่งคือแกว่งแขนไปแล้วนะครับต่อไปเป็นท่าที่สอง ง่ายๆครับท่ากระโดดตบ กระโดดตบนะครับตอนฝึกนะครับต้องเรียนให้ทำแบบนี้ครับตอนฝึกนะครับยืนในท่าตรงนะครับตอนฝึกนะครับ นะฝึกนะนับนะครับเวลาดูนับนะครับดูนับนะครับดูครูนับนะ พร้อมนะครับ มือชี้ข้างบน ขาแยก ให้นักเรียนนับหนึ่ง กระโดดอีกครั้งหนึ่งกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับกระโดดปุ๊บ มือชิดขาชิดนับสอง นี่คือวิธีการครับมันจะได้ไม่รีบจะได้ถูกต้องเอาใหม่นะครับดูอีกครั้งหนึ่ง การนับนะครับดูนะครับปุ๊บชิดขาแยกนับหนึ่ง นะครับ สอง ให้เรียนฝึกอย่างนี้นะครับให้ชิน พอนักเรียนฝึกชินแล้วนะครับถึงจะได้นับแค่หนึ่งอย่างเดียว ดูการสาธิตอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมนะครับการนับนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับง่ายๆแต่นักเรียนฝึกได้แล้วปุ๊บนักเรียนทำได้แล้วนักเรียนจะนับสิบครั้งในเวลาส่งงานครู ดูนะครับ หนึ่งช้าๆนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกระโดดตลอดนะครับ แปด เก้า สิบ นะครับกลับมาท่าตรงเหมือนเดิม ง่ายไหมนักเรียน เดี๋ยวดูสาธิตอีกทีนะครับ ง่ายๆนะดูนะ เอาแบบการนับก่อนนะครับช้าๆชิดปุ๊บขาตึงนับ นับ หนึ่ง พอกระโดดทีขาชิด นับ สองนะครับ เอาใหม่ครั้งหนึ่ง นับหนึ่งชิด นับสองเข้าใจนะนักเรียนแล้วทำส่งให้นับแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สามช้าๆสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เข้าใจนะครับนักเรียน ผู้ช่วยนักเรียนทำได้นะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ของครูนะครับก็ให้นักเรียนนะครับทำสองท่านะครับท่าที่หนึ่งคือ แกว่งแขน สิบครั้ง อัดคลิปส่งมา ที่ไลน์ส่วนตัวครู นะครับท่าที่สองคือ กระโดดตบ สิบครั้ง ทำเสร็จแล้วอัดคลิป ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูเหมือนกัน ส่งมาคลิปเดียวเลยครับแต่สองท่าเลยนะครับจะได้ตรวจง่ายๆไลน์ส่วนตัวครูนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูช่วยนักเรียนทำได้นะครับนักเรียน ทำส่งมานะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ครูสมศิลป์นะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับน้องป .หนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ